แบตเตอรี่ PUMPKIN สองตัวนี้นะครับจะ ยี่สิบ โวลต์เหมือนกันนะครับ รุ่นนี้นะครับจะเป็น พี ยี่สิบ นะครับ ส่วนอีกรุ่นนะครับจะเป็นรหัส อี ยี่สิบ นะครับ ความแตกต่างจะอยู่ที่แท่นชาร์จนี่แหละครับ ถ้าหากซื้อรุ่นไหนแล้วก็ต้องใช้รุ่นนั้นไป ไม่สามารถชาร์จร่วมกันได้ มันเสียบด้วยกันได้ก็จริงนะครับ แต่มันจะไม่ชาร์จให้ สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็มาว่ากันด้วยเรื่องของแบตเตอรี่ PUMPKIN นะครับ แบตเตอรี่ PUMPKIN สองตัวนี้นะครับจะ ยี่สิบ โวลต์เหมือนกันนะครับ จะแตกต่างกันที่รหัสนะครับ รุ่นนี้นะครับจะเป็น พี ยี่สิบ นะครับ ส่วนอีกรุ่นนะครับจะเป็นรหัส อี ยี่สิบ นะครับ แบตเตอรี่ อี ยี่สิบ รุ่นนี้จะมากับเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงไร้สาย PUMPKIN นะครับ มี สอง ขนาดนะครับ จะมีแบตเตอรี่ สอง แอมป์นะครับ และ สี่ แอมป์ สามารถใส่กับรุ่น Infinity ได้ทุกรุ่นเลยแท่นชาร์จก็จะเป็นทรงแบบนี้นะครับ รุ่น พี ยี่สิบ จะพบในหมวดหมู่ Infinity นะครับ แท่นชาร์จก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มี สอง ขนาด จะมี สอง แอมป์และ สี่ แอมป์นะครับ ส่วนการเลือกซื้อแบตเตอรี่ ผมจะแนะนำเป็น พี ยี่สิบ นะครับ เพราะว่าจะสามารถใช้กับเครื่องมือไร้สายได้ทุกรุ่นทุกเจนนะครับ ที่กำลังจะผลิตออกมาเพิ่ม ส่วน อี ยี่สิบ ก็สามารถใช้ได้นะครับ แต่ถ้าซื้อ อี ยี่สิบ ไป ก็จะได้แท่นชาร์จแบบนี้นะครับ ความแตกต่างจะอยู่ที่แท่นชาร์จนี่แหละครับ ถ้าหากซื้อรุ่นไหนแล้วก็ต้องใช้รุ่นนั้นไป ไม่สามารถชาร์จร่วมกันได้ มันเสียบด้วยกันได้ก็จริงนะครับ แต่มันจะไม่ชาร์จให้ แบตเตอรี่ พี ยี่สิบ เขาจะมีระบบตัดไฟนะครับ เพื่อ save ความปลอดภัย จะมี circuit board สีเหลืองตรงนี้ จะทำหน้าที่สื่อสารตัวแบตและตัวเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ และตัวแท่นชาร์จด้วย เช่น หากมีอุณหภูมิร้อนจนเกินไป แท่นชาร์จจะเป็นแท่นชาร์จไฟความเร็วสูง เป็น fast charge ด้วย มีระบบ overload ก็คือถ้าไฟเต็มนะเรียบร้อยแล้ว ตัวเครื่องก็จะทำการตัดไฟนะครับ เพื่อไม่ให้มีกระแสไฟเข้าไปใน overload มีสัญลักษณ์แจ้งสถานะต่างๆอีกมากมายนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นตารางไว้ให้ดูกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นความรู้ในการตัดสินใจเลือกซื้อแบตเตอรี่ PUMPKIN ให้กับคุณลูกค้าได้ดีนะครับ ขอบคุณครับ